สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีมีนนะคะ เปิดไพ่คุณเรียบร้อยนะคะ โอ้หน่องมองว่านะใครหนึ่งคนนี้ที่เนี้ยคือจบ ความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ มันไปต่อไม่ได้ ไพ่อลังการมากเลยนะมีนนะคะ เป็นไพ่ Death นะคะ แล้วก็ The Tower นะคะ เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกคุณทั้งคู่นะโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้มันเป็นไปตามกาลเวลา เราให้การหลุดพ้นครั้งนี้นะคะทำให้ทุกคนได้โตมากขึ้น มันได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยอะมีนนะ ซึ่งน้องไม่รู้ว่าใครเป็นคนเทแต่ว่ามันจบไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปแล้วไม่มีการซ่อมไม่มีการอะไร <laughs> คือการเลิกลาแบบ100%แล้วก็เป็นช่วงของการที่โอเค ทุกคนก็ได้ realize นะคะ จุดยืนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาภาพใหญ่ภาพกว้างที่ชัดเจน ว่าเราควรจะไป ต่อยังไงกับชีวิตของตัวเราเท่านั้น มันไม่มีคำว่าเรานะ ก็คือชีวิตใครชีวิตมันรับผิดชอบกันเองอะไรประมาณนี้นะคะจบกันไปแล้วนะ จบแบบ100%ไม่มีการ return นะคะ ทีนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยน้องเห็นว่ามันก็มีการบล็อกกัน ทางโซเชียลมีเดียแล้วก็อาจจะเห็นกันได้ ในที่ไกลๆนะคะโซเชียลมีเดีย ห่างกันนะคะ น้องเห็นว่ามันยังคงมีธุระนะ ถ้าสมมติว่าเราทำงานที่เดียวกัน เราเป็น partner กัน เราเป็น อะไรที่มันเป็นในเชิงของ ผลประโยชน์อะ ก็ยังมีผลอยู่บ้าง ก็ยังเห็นว่าสำคัญอยู่บ้าง ก็ยังมีเรื่องที่ต้องคุยอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นในเคสที่โอ๊ยมันไม่ได้มีอะไรกันแล้วน้องอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้คุยกันเลย ก็คือตามนั้นนะคะ แต่เห็นอยู่ว่ายังมีใครหนึ่งคนที่แคร์นะคะ แคร์อีกฝ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ด้วยความที่มันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็อาจจะบางท่านอาจจะมีการบล็อกกันนะคะ แล้วก็ได้เห็นกัน ชื่นชมกันต่างๆนานาห่างๆอย่างห่วงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้แนวโน้มเนี่ยด้วยความที่วันนี้มันเปิดแล้วมันเลิกกันแบบ 3,000%มันไม่มีโอกาสที่จะได้ return ละนะคะ ยิ่งเป็น Knight ถือดาบออกมากับ King ถือดาบหน่องมองว่าใครหนึ่งคนในที่นี้พูดแล้วก็คือไม่คืนคำ ไม่เปลี่ยนใจ ง้อไปก็เท่านั้นนะคะง้อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเขาไม่เอาเราเพราะว่าคิงถือดาบเนี่ย เขาเป็นคนรักจริงแล้วก็เกลียดจริงทุกคนนะคะ แล้วคือก็แค่งานนะคืองานนะคะอย่าไป มายอไก่หรืออย่าไป ทำลักษณะของการที่ น่าจะดึงใจกลับมาได้อะไรเงี้ยนะคะเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะเพราะว่าคิงถือดาบเนี่ยเขาจะใช้เหตุและผลเขาใช้สมองมากว่าหัวใจเขาไม่ได้มาอยู่ในจุดที่ เซนซิทีฟแล้วอ่อนไหวเข้าใจไหมนะคะ ทีเนี้ยมันมีลักษณะของการต้องตัดสินใจลังเลว่าจะเลือกใครใหม่ก็เป็นเลือกคนใหม่อยู่ดีอะเท่าที่น้องเห็นน่ะ ก็เป็นการเลือกคนใหม่ๆในชีวิตอยู่ดีเพราะฉะนั้นหน่องก็จะไม่ให้ความหวังว่าไปง้อเขาเถอะ ไปดึงเขากลับมาเถอะอะไรเงี้ยทำไมนะคะทุกคนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของตัวเองจะสุขจะทุกข์หรืออะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ร้องขอนะคะหรือให้คนอื่นๆมามีบทบาทในชีวิตเราขนาดนั้น เพราะฉะนั้น น้อยนะที่หน่องจะสนับสนุนให้ไปง้อ ใครสักคนที่ไม่เอาเราแล้วนะคะ <laughs> การข้อความเขาบอกว่าเธอมีเสน่ห์มากนะไม่อยากละสายตาจากเธอเลยนะคะแล้วก็เขาฝากบอกอีกว่าขอบคุณนะที่ผ่านมามันมีความสุขที่สุดแล้ว แม้ไม่อยู่ในชีวิตแต่ก็อยู่ในหัวใจเสมอนะคะแล้วก็กินเด็กเป็นอมตะ เขาน่ากำลังจะมีกิ๊กสาวเด็กใหม่หรือเปล่านะคะอันนี้อาจ จะ เป็นข้อความนะคะที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะเนี่ยแต่น้องเชื่อว่า 3,000% คือส่วนมากนะคะ เลือกคนใหม่ๆแน่นอนนะคะเพราะมันมีการเวทนิดหน่อยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ นะโอ้มัน5นาทีเองอะอ่านไวมากเลยทีนี้คำแนะนำนะคะเขาก็บอกว่าให้คุณออกจากจุดที่อุ่นใจอะนะคะให้ใช้โมเมนต์ครั้งนี้ในการที่ออกมาจาก connection นี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เสิร์ฟให้คุณแบบ happy หรือมีความสุขแล้วนะคะมันเป็นจังหวะ ของการที่ ได้เห็นว่าเราอาจจะไม่ใช่คู่กันนะคะ ไม่ใช่คู่กันแล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ไปเจอคู่ที่เหมาะสมมากกว่าซึ่ง จากหน้าไพ่แล้วก็คงมีการนอกใจก่อนที่จะมีการเลิกกันแล้วนะคะหมายถึงใครหนึ่งคนในที่นี้คงไปมีคนอื่นก่อนแล้ว แล้วก็มาแบบว่าไปนะคะ ถ้ายิ่งเป็นกรณีอย่างนี้หน่องยิ่งแบบไม่ support นะคะในเรื่องของการที่ จะมาสนับสนุนให้ทุกคนคืนดีกันเลยนะคะเราก็ต้องเห็นคุณค่าตัวเองก่อนเสมอนะคะ มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วหมายถึงเราอาจจะไปต่อกันไม่ได้ใน chapter ถัดไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะต้องใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีความสุขเลยนะคะ ชีวิตมันเป็นของเราเนาะนะคะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ใหม่มาเนาะ อัตราค่าบริการก็อยู่ในรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ โชคดีค่ะ มีน เจอกันในคลิปเต็มเดือนของเมษาเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย